ข้าพเจ้าชาวกรมสอบสวนคดีพิเศษ ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่าข้าจะยึดมั่นและรักษาไว้ ซึ่งเกียรติศักดิ์เชี่ยวชาญ ซื่อสัตย์ข้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์และยึดมั่นในหลักสุจริตธรรม ข้าจะประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน ข้าจะไม่ใช้อำนาจหน้าที่มาคดโกง และแสวงหาประโยชน์ส่วนรวมมาเป็นประโยชน์ส่วนตน ข้าจะไม่ยอมรับอามิสและสินบนใดๆ ข้าจะไม่ใช้ความรู้ความสามารถไปในทางทุจริตและเสียหาย ข้าจะต่อต้านการทุจริตและการคดโกงทุกรูปแบบ เพื่อนำพาสังคมและประเทศชาติไปสู่ความเจริญก้าวหน้าและมั่นคง หากข้าพเจ้าทุจริตคดโกงพูดชั่วต่อหน้าที่ราชการประเทศชาติและประชาชน ขอภยันตรายและความวิบัติทั้งปวง จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าโดยพลัน หากข้าพเจ้าประพฤติสุจริต ยึดมั่นในคองธรรมขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวประสบแต่ความสุขและมีความเจริญวัฒนาตลอดไป